หลมิกาบาชีจะมานันไนก็ปภวินซ่ามพิบาแลจะมาหนันไหนก็วันนี้นะคุณพิบาแลจะมาองกลางภูพระพิยาคบเจ้ามังปัตมะอัริยจ้าูพิบัภพระาคมตีนอาชีอาชินโจบสบาดาชิตดีเนจะมาโดกะเซวินซาซียกาวด้ตัดิมเวกกยอเเปบาแมชด ปัทมาดตยินกันเนาะทายในงานห่านจินแมงเนาะค่ะจีไดตะยินทีบไานดีอาเจอก็ไทยในทิบ้านซาตินบาลาค่ะน่สวยงานยะนิ่มมาเยจซด้เฉเนกะโซยิงแพชิบาแดยะนิมาแม่แตงมิ้วกานเนาซิแมมมิ้วอาทิเยีลาบ้ดซินแม่เนาะมาชิเ้เองเดใส่เดกเยเดีินยาบาแน แย่เนปายมาน้ำปิงมิจเจ้าสนแมนมเยียแยะสีฟัวเย่เน็บยาพิดแดงในพาซ่ามาเยซีแคแดงสันป่าขอยเซซินแมนล่ล้ำพูนลันดุแลเยซีบาแดงมันนันน้าชิญหยกเชเมมาเยชิงงานเซสนเนตจอมินบาแดงพีนโนเยชิงก้าเซ่เบียนตัวแนร็อตถิมบาแดง ยาคูเยจีมูเจ้าอานทรงมิตรสุนาเถาหั้นทีไข่ขันซาแค่ยาแดดลุขั้นมันย้บาแดนั่เจ้าจินเมยย่ยมมาชิเนนดูด้วยกะเหจีลดายได้เปลกงจบดิวปิวบาหนอดูดียาตดินกจ้าด้องเมทาได้ิิจาร์ดึกโอตัดแดกตดินพิบาแดเอกวัวหันกินเตอร์โลกขอแหล่เซบุอาเก้ากัเน ดีนี่เจะหน่อยแยะมิจาวด์เดหนีกันมาแซ้กรณิดจอกเมชาเดดมิจาวโกโตอยู่โพอสองกัสทาบาแดโลเยตินทาบาแดบาพิโลและโซดอ่ดีนี่มาโมโดวยอันีจิ้ยาโลบาเยจียินมิจาวเดบุเตเตชาชาลิจยาบาแมดากโซยินอากาวโซลินาคาดอ่มิจาวเดโกตันยาบาแม ลกปูกกาเยตินทาแคบอะไรแคตินบาระหาเสนงาเย็นนี้มาเยไปเล่าสิบสีโมอาวันจีวันยียินจ้าดกันเยนนันยันเป็นเส้นบาดเมออังเกิลแต่ยังเจอกวีทาเดยินเจาาดกะเย็นเนี้ยเท่เงี้ยปู่ญาบ่ไหนกะปีอาเก้ากูกลับปชินทาบาดเอง ดาเจ้าตูก็มิเจ้าเด็กโตั้ปีเแกนยินตายแยะเอเดนอยากหมาเชียงฮาบาแม่มิเจ้าอตาแมวชินได้ตูชีหญิงยาวบาแม่ตูมาชีเร็มิเจ้าเดนยะต่างโกงกะดดอกวันเสด็จดันจับชีวายแรงก็เชะมาเกาบาบูงแบบบีแมีโลกะ็เงยหญิงหาม้ามาล้ไหนหลาบูโลกตูก็เบะแรง ปริตันชีโกโดูแลยาคุจะมาโดอตินเพียงแค่แล้ต่ดินเวโกนาแถวเปิดได้อเฟย์เยซูตีบาดาชี